بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็ขอยินดีต้อนรับนักเรียน ทุกคนนะครับระดับชั้นม สี่ เข้าสู่การเรียนออนไลน์ในรายวิชาฟิกนะครับ ครับก็ถือว่าอัลฮัมดุลิลละห์นะครับ โดยกับสถานการณ์ที่ ยุคโควิดนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตักดีรนะครับให้เราทั้งหลายนะครับได้เจอกัน นะครับในช่องทางของออนไลน์นะครับก็ถือว่าอัลฮัมดุลิลละห์ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่ เป็นรูปแบบใหม่นะครับโดยเฉพาะโรงเรียนสังคมอิสลามวิทยานะครับแล้วก็สำหรับครูนะครับก็ได้รับอามานะห์นะครับในการสอนนะครับในรายวิชาฟิกนะครับในชั้นม สี่ นะครับก็ขอแนะนำตัวเล็กน้อยนะครับ ครูชื่อครูมุฮัมมัดสันประสิทธิ์นะครับก็อินชาอัลลอฮ์นะครับเราจะเจอกันนะครับ ในช่วงของการเรียนออนไลน์นะครับก็คาบสอนนะครับของครูนะครับก็จะ เจอกัน ห้องละหนึ่งคาบนะครับ แต่เมื่อใดนะครับอินชาอัลลอฮ์ เมื่อมันกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะครับวิชาฟิกเนี่ยก็จะเจอกัน สัปดาห์ละสองคาบนะครับ ครับก็ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะเข้าสู่นะครับการเรียนการสอนนะครับก็ ก่อนอื่นเลยนะครับก็อยากจะ ให้นักเรียนนะครับได้รู้ถึงเป้าหมายและก็ความสำคัญ ของการเรียนวิชา ฟิกนะครับ นักเรียนที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับการเรียนวิชาฟิกเนี่ยนะครับเรียนเพื่ออะไร นะครับเรียนเพื่อประการแรกเลยนะครับก็เพื่อที่จะได้รู้คำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับหรือว่าที่เราเข้าใจกันว่าวิชาฟิกนะครับเรียนเพื่อนำไปสู่การปฏิบัตินะครับ วิชาฟิกเราจะได้เรียนรู้ว่าการ ประกอบศาสนกิจประจำวันเนี่ย คำสั่งใช้ของอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยมีสิ่งใดบ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับสั่งใช้ให้เราทำการละหมาด นะครับให้เราได้ถือศีลอดนะครับให้บริจาคทานบริจาคซะกาต เมื่อครบนิศอบนะครับ ให้ทำฮัจญ์นะครับหรือว่า หลายๆประการนะครับนี่เขาเรียกเป็นคำสั่งใช้ นะครับนั่นคือวิชาฟิกจะสอนให้เรารู้ว่าสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงใช้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ประการที่สองนะครับ วิชาฟิกนะครับสอนให้เรารู้เรื่องสิ่งที่เป็นคำสั่งห้าม นะครับอะไรที่เป็นคำสั่งห้ามของอัลลอฮฺตะอาลานะครับเราจะต้องห่างไกล นะครับยกตัวอย่างเช่นอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ย ห้ามกินดอกเบี้ย นะครับห้ามซินาห้ามคดโกง นะครับหรือว่าห้ามพูดโกหกห้ามนินทาเป็นต้นนะครับสิ่งเหล่านี้คือเป็นคำสั่งห้ามดังนั้นเราจะต้องเรียนรู้นะครับผ่าน ในเรื่องราวของวิชาฟิกนะครับ ครับประการที่สามนะครับ ความสำคัญนะครับหรือว่าเป้าหมายในการเรียนก็คือเพื่อให้เราได้เรียนรู้ในเรื่องของการทำอิบาดาตนะครับ อิบาดาตก็คือภาคนะเขาเรียกการภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ในแต่ละวันเนี่ยเราเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺเราจะต้องภักดีนะเราจะต้องทำสิ่งใดบ้างนะครับ เช่นยกตัวอย่างว่าเราจะต้องละหมาดห้าเวลานะทุกวัน นะครับการทำอิบาดัตทำอย่างไรละหมาดอย่างไรให้ถูกต้อง นะครับอะไรคือเป็นสิ่งที่ซอฟ นะครับฮารอม อะไรที่ทำให้เสียละหมาดนะสิ่งเหล่านี้ เขาเรียกว่าอยู่ในภาคของ อิบาดัตนะครับ และประการที่สี่นะครับ นะเป้าหมายของการเรียนวิชาฟิกนะครับเพื่อที่จะให้เราเรียนรู้ในเรื่องของมุอามาลาต นะครับหนึ่งอิบาดาตสองมุอามาลาตนะครับมุอามาลาตก็คือการอยู่ร่วมกันนะการคบค้าสมาคม นะครับยกตัวอย่างเช่น นะการประกอบอาชีพการค้าขายเราจะต้องเจอ บุคคลในแต่ละวันการซื้อขายการค้าขายนะเป็นยังไงการอยู่ร่วมกันเป็นยังไงนี่ก็เรียกมุอามาลาตนะครับเป็นต้นนะครับ แล้วก็ในวิชาฟิกนะครับจะสอนให้เราได้รู้ในเรื่องของมุนากะฮาตนะครับ มุนากะฮาตคืออะไรครับในเรื่องของแผนกในเรื่องของการแต่งงานนะครับการอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยา นะครับอยู่กันแล้วนะครับชีวิตอาจจะไม่ราบรื่นอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งถึงขั้นหย่าร้างนะครับนี่ก็คืออยู่ในเรื่องของมุนากะฮาตนะครับผู้หญิงเรานะครับเมื่อนะ นะแยกทางกันนะอยู่กันไม่ได้นะครับนะเรื่องที่มีความสำคัญถัดมาในเรื่องของอิดดะห์นักเรียนก็ต้องเรียนรู้ นะครับ นะสิ่งเหล่านี้เนี่ยนี่ก็ได้อยู่ในเรื่องของมุนากะฮาตการใช้ชีวิตประจำวันนะครับวิชาฟิกจะบอกหมดเลยนะครับ และประการที่หกนะครับนะเราจะได้เรียนรู้ในเรื่องของ ยินายาตนะครับยินายาตก็คือในเรื่องของบทลงโทษต่างๆนะครับจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มุสลิมจะต้องเรียนรู้ว่า นะเมื่อเราทำผิดนะสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงสั่งใช้แต่เราทำผิดเนี่ยโทษมันเป็นยังไง นะเช่นอัลลอฮฺตะอาลามีคำสั่งให้เราละหมาดห้าเวลา นะครับแต่เราทิ้งละหมาดนะครับโทษของมันเป็นอย่างไร นะอินชาอัลลอฮ์นะฮะวิชาฟิกจะบอกให้เราได้รู้หมดเลยนะฮะโทษของการซีนาเป็นยังไง นะผู้ชายผู้หญิงอ่าอ่าที่ นะครับ ฮาลาลนิกะห์เนี่ยนะครับ นะถ้าอยู่นะด้วยกันเนี่ย อ่ามันผิดยังไงนะครับโทษมันเป็นยังไง นะครับเราหยิบฉวยสิ่งของของผู้อื่นนะครับเราลักขโมยนะครับโทษเป็นยังไง นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยวิชาฟิกนะก็จะสอนเรานะครับให้ ให้รู้จักนะโดยทั้งหมดนะครับก็สรุปใจความนะครับวันนี้ว่าวิชาฟิกเนี่ยเป็นวิชาที่นะหลักๆเลยก็คือเน้นในเรื่องของภาคปฏิบัตินะครับ อิบาดาตมุอามาลาตมุนากะฮาตและก็จินายาตนะครับ ครับก็อามันของเราจะโซ่ได้นะครับนะด้วยการที่เราจะได้เรียนรู้เนี่ยจากวิชาฟิก นะครับเราทำอามันอิบาดัตโดยที่นะ ไม่ได้เรียนนะครับอัลเลาะห์ตะอาลาจะไม่นะรับอามันของเรานะครับ ครับทีนี้นะครับนะสำหรับเนื้อหานะสาระที่นักเรียนนะครับจะได้เรียนรู้นะครับใน ระดับชั้นม สี่ นะครับก็จะมีหลักๆอยู่นะครับก็คือสองบทเรียนใหญ่ๆนะครับบทเรียนแรกก็คือนะเรื่องของอัดดิมาอัดดิมาอุอัลคอริญะตุมินฟัรจิลมารอะตี นะครับนะบทนะที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นเรื่องของเลือดสตรีนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะมีความจำเป็น นะถึงแม้เราจะเป็นนักเรียนมนะนักเรียนผู้ชายนะครับก็มีความสำคัญนะต่อไปในอนาคตเมื่อเรามีครอบครัวเนี่ยนะผู้ชายเองก็จำเป็นจะต้องเรียนรู้ไว้นะว่าในช่วงนี้ผู้หญิงก็มีเลือดเข้ามาเลือดประจำเดือนนะครับผู้ชายเราเนี่ยจะต้องเรียนรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เป็นข้อห้ามต่างๆนะครับในขณะที่ภรรยาของเรามีเลือดประจำเดือนนะครับเอาละนะครับนั่นคือบทที่หนึ่งบทใหญ่นะครับก็วันนี้จะแนะนำให้นักเรียนได้นะรู้เนื้อหาสาระก่อนเล็กน้อยนะฮะเป็นการเตเติ้ลนะครับก่อนที่จะเข้าสู่นะการเรียนการสอนนะ จริงในบทเรียนนะครับก็บทที่หนึ่งนะครับอัดดิมะเราเรียกว่าอัดดิมะอุลคอริญะตุมินฟัรจิลมารอะตีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเลือดสตรีนะครับในบทที่หนึ่งเนี่ยจะมีเนื้อหาสาระย่อยๆมากมายนะครับ เช่นยกตัวอย่างว่านะครับในบทถัดมานะครับจะเป็นเนื้อหาย่อยจะบอกรายละเอียดนะครับ อย่างละเอียดเลยทีเดียวนะครับก็ในเรื่องของอัลไฮดูก็คือเลือดประจำเดือนของผู้หญิงนะครับ หนึ่งจุดสอง นะครับจะเป็นเนื้อหาย่อยลงมาอีกนะครับในเรื่องของเลือดนิฟาสนะครับนิฟาสคืออะไรครับนิฟาสคือเลือดที่ออกมาหลังจากการคลอดบุตรนะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ในบทเรียนของมันจริงๆนะครับ อินชาอัลลอฮ์ในคาบต่อไปถัดไปนะครับครับก็แล้วก็เนื้อหาสาระย่อยนะครับเราจะได้เรียนรู้ในเรื่องของนะอิสติฮาดะนะครับอิสติฮาดะก็คือเลือดนะครับ เลือดเสียนะครับอันนี้ก็ยังจัดอยู่ในกลุ่มเลือดที่อยู่ในสตรีนะครับ ครับก็นะเรื่องถัดมานะครับก็จะเป็นมุดดะตุลไฮดวันนิฟาส นะช่วงระยะเวลาของเฮดและนิฟาส ผู้หญิงนะครับเมื่อมีประจำเดือนนะครับ น้อยๆสุดมาเท่าไหร่นะครับปกติเท่าไหร่มากสุดเท่าไหร่นะครับ นิฟาสเองนะครับช่วงระยะเวลาของมันเนี่ยนะครับน้อยสุดเท่าไหร่ปานกลางเท่าไหร่หรือมากสุดเท่าไหร่สิ่งเหล่านี้เนี่ยอยู่ในบทที่หนึ่งนะครับเป็นเนื้อหาสาระย่อยนะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับมายะฮารุมูบินไฮดีวันนูฟาซี นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของ มายะฮารุมูนะข้อห้ามต่างๆนะครับสำหรับผู้ที่ บินไฮดีนะมีประจำเดือนนะครับหรือว่ามีนิฟาสนะครับมีกี่ประการ สิ่งเหล่านี้ถือว่ามีความสำคัญนะอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะนักเรียนม.ปลายนะครับที่กำลังเข้าสู่นะช่วงของความเป็นหนุ่มเป็นสาวหรือว่าวัยรุ่นเนี่ยนะเรื่องราวของเลือดเนี่ยนะจำเป็นเลยเราจะต้องศึกษาให้ถ่องแท้นะครับ ครับต่อมานะครับ ในเรื่อง เนื้อหาสาระนะครับยังไม่จบนะครับ หนึ่งจุดหก นะครับนักเรียนจะได้เรียนรู้มายะฮรุมุอาลันจุนูบี นะครับเป็นข้อห้ามสำหรับผู้ที่มีจุนุบนะครับ จุนุบคืออะไรนะวันนี้นะฮะแต่ยังไม่อธิบายให้ฟังนะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้นะครับในลำดับต่อไปนะครับใน หนึ่งจุดหก เนี่ยในเรื่องของข้อห้ามต่างๆนะครับของผู้ที่ มีจุนุบนะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับมายะฮรุมุอาลันมุฮดัส นะครับข้อห้ามสำหรับผู้ที่ เขาเรียกไม่มีน้ำละหมาดนะครับ เมื่อเราไม่มีน้ำละหมาดเนี่ย ศาสนาได้กำหนด นะครับซึ่งเป็นข้อห้ามสำหรับคนเหล่านี้ไว้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันนะครับ ในบทเรียน แล้วก็นะครับบทนาใหญ่ในบทที่สองนะครับก็จะเป็นนากิตาบุสซอลาตี นะครับเรื่องของการละหมาดนะครับ เรื่องของการละหมาดนะครับในชั้นม สี่ เราก็จะมาเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง นะครับเป็นเนื้อหาสาระย่อยนะครับก็คือชะรออิตุวุญูบวุญูบุสซอลาตี นะครับเงื่อนไขวาญิบละหมาด นะครับบุคคลใด นะครับ ที่วาญิบ เข้าเกณฑ์ที่จะต้องละหมาดนะครับมีใครกันบ้าง นะครับเรามาเช็คตัวเองว่าเอ๊ะเราเข้าหรือยังนะครับก็จะต้องมาดูในเรื่องของ ชะรออิตของมันนะครับในบทนี้นะครับ สองจุดหนึ่ง เอ่อ สอง สอง นะครับนักเรียนจะได้เรียนรู้ในเรื่องของอาร์กานุสซอลาตีนะครับรุกุลต่างๆของละหมาดนะครับละหมาดเราเนี่ยมันมีความสำคัญนะครับรุกุลต่างๆในละหมาดองค์ประกอบต่างๆในละหมาดนะครับนักเรียนจะต้อง รู้ไว้นะครับ สองจุดสาม นะครับก็นักเรียนจะได้เรียนรู้ในเรื่องของมาตะคอลิฟามาตะคอลิฟูฟีฮิลมารอะห์นะครับ นะข้อแตกต่างนะครับระหว่างชายและก็หญิงในละหมาดนะครับ นะเรารู้ดีเราทราบดีนะครับนะว่าข้อแตกต่างนะครับระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงในการละหมาดเนี่ยนะครับเบื้องต้นนะครับการยืนเป็นยังไงนะผู้หญิงเองการแต่งกายนะครับในละหมาดก็จะมีความแตกต่างนะครับในในขณะที่รุกัวในขณะที่สุญูดนะครับ ท่าต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับนะมันเหมือนกันไหมนะครับระหว่างผู้ชายและก็ผู้หญิงนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับใน สองจุดสาม นะครับนักเรียนก็จะได้เรียนรู้นะเรื่องราวเหล่านี้นะครับ แล้วก็นะยังไม่หมดนะฮะในกีตาบุสซอละห์เนี่ยก็ยังมีเนื้อหาย่อยในเรื่องของมุบติลาตุสซอลาตีก็คือสิ่งที่ทำให้เสียละหมาดนะครับสิ่งนี้สำคัญนะครับนะเด็กหลายคนนะนักเรียนหลายคนละหมาดนะครับยังไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยเสียละหมาดไป นะครับซึ่งมีเอ่อเขาเรียกว่าสิ่งเอ่อประการต่างๆนะครับที่ทำให้เสียละหมาดนะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ในเนื้อหาย่อยนะครับก็คือ สองจุดสี่ นะครับ ในบท สองจุดห้า นะครับนะเราจะได้เรียนรู้ในเรื่องของอันมัตรุนะครับสิ่งที่ เราละทิ้งในละหมาด นะครับ นะสิ่งที่เราละทิ้งในละหมาดนะครับเราอาจจะลืมนะเราอาจจะเจตนาไปนะครับถ้าเราละทิ้งไปเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับเราเรียกว่าอันมัตรุกมินัสศอลาตีนะครับ สองจุดหก นะครับอัชชักูวัสซะฮลูฟิศศอลาตีนะอัชชักูวัสซะฮวีนะฮะ อัชชักวัสซะฮฟิศศอลานะ การสงสัยนะครับหรือว่าการลืมในละหมาดอันนี้ก็สำคัญนะครับบางทีเรายืนละหมาดไปนะครับยืนยืนอ้าวลืมอ่าน ซูเราะห์นะครับ ลืมอ่านตะชะฮูดนะครับแล้วเราจะทำยังไง นะครับหรือว่าเราละหมาดนะครับ ละหมาดไปละหมาดไปเอ๊ะตอนนี้ฉันละหมาดไปกี่รอกะอัต นะเกิดความสงสัยในละหมาดนะครับและเมื่อเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้เนี่ยนะครับเราจะทำอย่างไร นะครับก็จะอยู่ใน เนื้อหาย่อยนะครับ สองจุดหก นะครับแล้วก็เอากอตุลละตีตุกเราฟีฮัสฟีฮัสศอละห์นะครับใน สองจุดเจ็ด นะครับนักเรียนก็จะได้เรียนในเรื่องของเวลานะครับที่มักรุฮ์ให้ละหมาดนะครับ ละหมาดเนี่ยนะครับอัลเลาะห์ตะอาลากำหนดเอาไว้นะครับมันจะมีเวลาที่ถูกกำหนดไว้นะครับ แล้วทีนี้ว่าในแต่ละวันเนี่ยมันมีช่วงเวลานะครับ ที่เขาเรียกว่าเป็นข้อห้ามไม่ให้ เราเนี่ยละหมาดหรือจะมีช่วงเวลาบางเวลานะครับที่เป็นเวลาที่มักรุฮ์ละหมาด นะครับสิ่งเหล่านี้เราก็ต้องรู้ไว้นะครับทำอิบาดัต เราต้องการทำสิ่งที่ดีแต่เราเองก็ต้องรู้ว่าเวลาใดนะครับเป็นเวลาที่มักรุฮ์เวลาใดเป็นเวลาที่เขาห้ามหรือเวลาใดที่สามารถกระทำได้อันนี้ก็จะมีความสำคัญอีกเช่นเดียวกันนะครับ นักเรียนก็จะได้เรียนรู้ในหัวข้อย่อยนะครับ สองจุดเจ็ด ครับต่อไปใน สองจุดแปด นะครับ เราก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของอัสศอลาตุลญะมาอะห์การละหมาดญะมาอะห์นะครับ นะโดยเฉพาะผู้ชายนะครับ นะการละหมาดญะมาอะห์เนี่ยมันมีความสำคัญนะครับละหมาดคนเดียวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้ผลบุญเท่าไหร่ นะการละหมาดญะมาอะห์ได้ผลบุญเท่าไหร่นะแล้วก็นะวิธีการนะการยืนในซอฟเป็นยังไงนะเราต้องไปละหมาดที่ไหนอันนี้ก็มีความสำคัญนะครับใน เนื้อหาย่อย สองจุดแปด นะครับแล้วก็ สองจุดเก้า นะครับเป็นเนื้อหาสุดท้ายนะครับสำหรับ เนื้อหาสาระในชั้นม สี่ นะครับก็คือกัสรุศอลาที่ การย่อละหมาดนะครับ สำหรับบุคคลที่เดินทางไกลนะครับ อัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยก็ไม่ได้สร้างความยากลำบากให้กับพวกเรา นะครับเราสามารถที่จะละหมาดย่อได้นะครับครับก็นี่คือเนื้อหาสาระโดยทั้งหมดนะครับที่นักเรียนชั้นม สี่ นะครับจะได้เรียนนะครับ อินชาอัลลอฮ์นะครับก็ในคาบต่อไปนะครับ เราก็จะได้เจอในเนื้อหาสาระจริงๆนะครับครับสำหรับวิชาฟิกของครูนะครับก็จะมีห้า step ในการที่นักเรียนจะได้คะแนนจากครูไป นะครับ step ที่หนึ่งนะครับก็คือนักเรียนก็จะต้องเข้าเรียนนะอย่างสม่ำเสมอ นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น อามานะห์หนึ่งนะครับถึงแม้จะเรียนออนไลน์นักเรียนก็จำเป็นที่ต้องเข้าเรียนนะทุกวัน นะครับก็ ครูจะมีคะแนนครูจะเช็คในเรื่องของจิตวิสัยความรับผิดชอบนะครับถ้านักเรียนเข้าเรียนสม่ำเสมออินชาอัลลอฮ์ตรงนี้ก็จะมี นักเรียนจะได้ส่วนได้รับคะแนนจากครูไป นะครับ step ที่สองที่จะได้คะแนนจากครูก็คือในเรื่องของคะแนนเก็บนะครับ หลังจากที่ครูทำการสอนในแต่ละคาบนะครับ บางคาบอาจจะไม่มีแบบฝึกหัดบางคาบก็จะมีแบบฝึกหัด นักเรียนจำเป็นที่จะต้องทำการบ้านส่งครูนะครับเพื่อจะเป็นคะแนนเก็บให้กับนักเรียนนะครับ step ที่สามนะครับในบางคาบนะครับครูก็จะ ทำการสั่งงานอาจจะมีโครงงานบ้างนะอาจจะมีนู่นนี่นั่นที่เกี่ยวกับเรื่องของการ ทำชิ้นงานนะครับส่งครูนะครับก็จะมีคะแนนประการที่สี่นะครับนักเรียนจะได้คะแนนนะครับจากการสอบ midterm นะครับการสอบ midterm นะครับก็คือการสอบระหว่างภาคนะครับนักเรียนก็ไอ้ตรงนี้ก็จำเป็นที่ต้องสอบนะครับ และสุดท้ายท้ายสุดใน step ที่ห้าที่จะได้คะแนนจากครูไปนะครับนักเรียนก็จะต้องทำการสอบ final นะครับก็คือ ปลายภาคนั่นเองนะครับก็สำหรับครูในวันนี้นะฮะก็ถือว่าในช่วงสั้นๆนะครับถือว่าเป็นการแนะนำตัวและก็บอกถึงความสำคัญของการเรียนวิชาฟิกห์นะครับก็ท้ายสุดนะครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับก็เจอกันในคาบหน้านะครับ